เมนูคู่ครัวสายปลาร้าไม่ควรพลาด วันนี้ทำแจ่วบองปลาร้าสับนัวๆ จ้า ไว้กินกับข้าวสวยแบบนี้ก็อร่อยนะ หรือจะบายกับข้าวเหนียวจั่งซี้กะแซ่บคือกันค่ะ ใส่กระปุกเก็บไว้กินได้นานๆ เลย ลงมือทำจ้า ตะไคร้ซอยค่ะ ซอยกระเทียมแล้วก็หอม เอามาคั่วไล่ความชื้นแบบนี้ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ การคั่วแบบนี้จะทำให้น้ำพริกเราเก็บได้นานขึ้น ไม่บูดไม่เสียไม่เน่าเนาะ คั่วได้ที่เราก็เอาเทลงครกค่ะ ตำๆ ให้ละเอียดนะคะ ป้าจะใช้วิธีตำด้วยครกด้วยสากแบบนี้ละจ้ากลิ่นเขาจะได้หอมๆ จากนั้นนะคะก็ใส่เป็นเนื้อปลาร้าสับอย่างดีลงไป เลือกเอาแต่เฉพาะเนื้อนะคะ ตำโขลกๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบเลยเด้อ ใส่ลงไปค่ะ แซ่บๆ นัวๆ หอมๆ แบบนี้เลย ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ร้านป้าจะปรุงรสด้วยแค่ผงเอลซ่าเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าทำกินเองที่บ้านไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลย ชอบแบบไหนปรุงเอานะจ๊ะ ตามด้วยน้ำร้อนจัดๆ ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก็จะได้ปลาร้าสับแซ่บๆ แบบนี้เลยจ้ะ หน้าตาสีสันสวยงาม เอามาทานกับข้าวสวยแบบนี้ก็แซ่บอร่อยนะจ๊ะ รสชาติก็จะเค็มนำเนาะ แล้วก็นัวตามนะคะ หรือว่าคิดพ้อสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเอามาบายข้าวเหนียวจั่งซี้ค่ะ ทำเป็นโบกข้าวเหนียวแล้วก็เอาปลาร้าใส่ตรงกลาง ย่างบายเลาะอ้อมบ้านเด้อจ้าเด้อ เรียบร้อยแล้วก็มาแพ็คใส่ถุง แพ็คใส่กระปุกเก็บไว้กินไว้ขายได้เลยจ้า